สวัสดีครับฟลุกนะครับนี่นะครับ วันนี้นะครับก็ออกมาได้ไม่กี่วันนะครับ ก็คือ Kanebo Impress นะครับ lunasol เอ้ย Kanebo Impress นะครับ แล้วก็ lunasol นะครับ คือ kanebo อ่ะโปรโมทชัดเจนนะว่าออกแต่จริงๆอ่ะที่ออกมาใหม่ด้วยก็คือ lunasol ครีมนะครับ อันนี้รุ่นที่ 3 อันนี้รุ่นที่ 2 นะครับ ก็คือแต่วันนี้ที่จะมาให้ดูนะครับ ก็คืออยากให้เห็นนะครับว่าของรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ กระปุกจะได้สังเกตได้นะครับจะได้ไม่แบบว่าเผลอซื้อของเก่าไปนี่อันนี้เก่ากับใหม่นะครับ สังเกตง่ายๆจากตรงฝานะครับ รุ่นใหม่เนี่ยเห็นนะรุ่นเก่าจะมีสีเงินคาดนะครับ รุ่นใหม่ไม่มี นะครับ แล้วก็กระปุกรุ่นใหม่เนี่ยจะทึบกว่ารุ่นเก่านะครับ ตรงกระปุกเนี่ย ไม่ค่อยแตกต่างนะครับ แต่แตกต่างตรงฝานะครับ ดูดีๆนะครับเห็นไหมนะครับ ส่วนกล่องก็เปลี่ยนไปนะครับ กล่องก็ดูเป็นแบบว่าแนวทันสมัยขึ้น แต่อันนี้พอดีไม่มีกล่องรุ่นเก่าให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ดูไว้ประมาณนี้นะครับ ในขณะที่ลูนาโซนะครับ ของรุ่นเก่าอันนี้รุ่นเก่าอันนี้รุ่นใหม่นะครับ รุ่นเก่าเนี่ยจะเหลี่ยมหมดเลยดูนะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับ รุ่นใหม่เนี่ย จะแอบ มีเหมือนโค้งๆมนๆอ่ะดูเทียบเห็นนะฮะ นะครับ เป็นข้อแตกต่างกันนะครับ จะดูแบบว่าแอบมี curve นิดนึงนะครับ ยังไงก็ ลองดูนะครับเวลาไปซื้อสังเกตดีๆนะครับ ว่าไหนรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ ก็ลองดูนะครับ ว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นแบบว่าที่ลองมาแล้วครับ ผิวจะได้เป็นผิวแบบว่าเป็น second skin นะครับ ก็คือเป็นผิวที่ ดูเป็นผิวจริงมากขึ้นนะครับ เป็น แบบเข้ากับผิวมากขึ้น แล้วก็ดูถ้าอย่าง Impress เนี่ยนะครับ ก็เนียนขึ้นนะครับ ในขณะที่ lunasol นะครับ ก็จะดูให้ผิวดูใสขึ้นอีกนะครับ ยังไงก็ไปลองได้นะครับ ตอนนี้ลงที่เคาน์เตอร์แล้วนะครับ ถ้า Impress ก็ทุกสาขานะครับ ในขณะที่ lunasol ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ซากุระนะครับ ก็คือว่าเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่ๆนะครับของ kanebo นะครับ ยังไงลองไปลองกันครับ สวัสดีครับ